ครสั้น เรื่อง ครอบครัวรักกัน vs ครอบครัวแตกแยก จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ กว่าจะถึงที่นี่ นานมากเลย ต้องรีบไปซะแล้ว โอ้โห ดีนะ คนยังไม่ไป ฉันมาสายเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้โห คนสวยกันทั้งนั้นเลย คนมีคู่ก็มี เฮ้ยลูกน่ารักอะคนน่ารักก็มี เฮ้ยคุณทำขมวดเขียวทำไมคะ ไม่ต้องยุ่งหรอกค่ะ ฉันโกรธกับอินนั่นอยู่ค่ะ ผมโกรธกับอินนั่นอยู่ครับ เอ๊ะ อะไรเนี่ย แม่จ๋านั่นน่ะเขาคุยอายายกันเหรอ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ ขอโทษนะที่มาช้านะ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณนะ ที่ยังให้อภัยฉัน ครับ ฉันรักเธอที่สุดเลย ฉันก็รักคุณ ครอบครัวแตกแยก เวลาแต่งงานกัน1 ชั่วโมงผ่านไปปากคุณกลับบ้าน เดี๋ยวถึงตาผมเขียวแล้วแหละ ฉันไม่อยากแต่งงานกับอินี่เลยอะ โห ทำไมไม่นั่งใกล้กันเนี่ย เฮ้อ นั่นสิคะคุณ ใช่ใช่ใช่ คุณแม่ขาเรียกหนูมาทำไมเหรอคะ ช่วยแต่งงานแทนแม่ทีสิ ฮะ หนูเนี่ยนะ จะแต่งงานแทนแม่ ใช่จ้ะแม่ไม่อยากแต่งงานกับอีผมเขียวคนนั้น ทำไมต้องเรียกอีด้วยคะแม่ นั่นพ่อหนูนะคะ ไม่รู้ล่ะ แต่งงานกับพ่อเธอไป ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ แม่บอกว่า พูดแบบนั้นแหละ ให้ หนู แต่งงานกับพี่อะค่ะ ฮะ ไม่อะไม่แต่งไม่แต่ง ค่ะค่ะค่ะ เฮ้ยไปละ ยังไงฉัน ก็ไม่รักเราอยู่ดี ครอบครัว ดี ตอน แฟนหิวข้าว ฉันหิวข้าวอะค่ะคุณ ไปหาอะไรให้ฉันกินหน่อยได้ไหม ได้สิ ถ้างั้นคุณนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันทำให้ จ้า แป๊บนึงนะ โอเค <sighs> เหนื่อย งุมงุมงุมอร่อยนะ ใช่อร่อย ครอบครัวแตกแยก เวลาลูกหิวข้าว คุณพ่อคุณแม่คะ หนูหิวข้าวแล้วค่ะ อ้าว ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย คุณแม่คะ หนูหิวข้าวแล้วค่ะ แม่อารมณ์ไม่ดีจ้ะลูก ไปทำเองสิจ๊ะ ก็ได้ค่ะ คุณพ่อคะ ว่าไง หนูหิวข้าวค่ะ ไปทำเองสิพ่อไม่ว่าง ค่ะ ทำเองอีกแล้วเหรอ กลัวกระทะไหม้มือจัง ทำเองก็ทำ โอเค ทอดไข่ดาวละกัน ไข่ดาวไม่ไหม้ของเราดีกว่า <laughs> มันก็อร่อยดีนะ ครอบครัวดี ตอน มีลูกแล้ว1 ปีผ่านไป ปะ ถ้างั้น เดี๋ยวฉันพาไปส่งนะ ปะ สวัสดีครับคุณหมอ สวัสดีค่ะคุณหมอ สวัสดีครับ คุณนางพยาบาล สวัสดีค่ะ พูดมาพูดจับไม่โกงนะคะ วันนี้มาทำอะไรดีหรอคะ วันนี้ผมพาแฟนมาตรวจนะครับ โอ้ได้จ้า วันนี้มาดูแฟนที่โรงพยาบาลหน่อย จำไม่ค่อยได้ว่าแฟนห้องไหนเนี่ย อะไรเนี่ย เท้า น่าแต่คนอื่นมั้ง อุ๊ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นี่ลูก ทักทายพ่อหน่อยสิ สวัสดีครับ <laughs> เสียงพ่อพูดเองแหละ โห นี่มันไม่ใช่ความฝันใช่ไหมเนี่ย ครอบครัวแตกแยก เวลามีลูก 1 ปีผ่านไป อ้าวแม่จ๋า อะไรอีกฮะ ดูเหมือนว่า อาบน้ำดีกว่า ไม่อยากยุ่งกับแม่ละ น่าเบื่อกับแม่ หนูเบื่อแม่ ไปเยี่ยวเชอะ ไม่ยุ่งกับแม่หรอก นอน อ้าว จะเหนียวเลย โอ๊ยแม่ หนูเจ็บนะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย